ไพ่ขอเล่าเรื่อง ดวงประจำวันที่ 29 ธันวาคม วันนี้ไพ่เหมือนแบบว่า อยากจะมาเฉลิมฉลองให้กับคุณเลยเนาะ วันนี้ใครที่มาฟังพลังงานก็คือ ส่งท้ายปีเก่าที่ดีมากๆ คือจะได้เริ่มต้นเหมือนแบบได้มีการปรึกษาหารือหรือแบบ การทำงานอะไรเงี้ย จะได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการอุปถัมภ์หรือไม่คุณก็อาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือใคร ซึ่งสิ่งนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณแบบ เป็นเจ้าถ้วยอ่ะ คิดดูดีก็คือ ได้อยู่แบบสุขสบายใจสุขสำราญ ได้อยู่ชนิดที่แบบว่า อยู่ได้ด้วยตัวเอง แบบอยู่แบบเจ้าสำราญด้วยอยู่แบบ เฮ้ยมันมีความสุข แล้วก็อาจจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน ต้องดูแลบริวารเยอะ หรือว่าต้องดูแลหลาย ๆ อย่างมากขึ้น แต่ก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำ จะมีการต้องพบปะผู้คนมากหน้าหลายตา มีการคุยอะไรที่เยอะ มีการช่วยเหลือ จากคนอื่นช่วยเหลือคุณหรือคุณช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ และขึ้นรูปเฉลิมฉลอง มันก็เป็นไปได้ว่าบางท่านก็เริ่มหยุดงานแต่ไปเฉลิมฉลองแล้ว ดวงตอนนี้บอกได้เลย นาลีอุปถัมภ์คุณเป็นคนที่นาลีจะอุปถัมภ์นะ มันเป็นแบบ ดวงมันขึ้นมาเลยว่าเจริญ เป็นคนที่เจริญแบบได้เจริญในหน้าที่การงานแน่นอนแบบทางด้านการเงิน ทางด้านแบบเขาเรียกว่าถ้วยเนี่ยมันเป็นลักษณะที่มันเติมเต็มมันเป็นความรัก fulfill เต็มอิ่มให้ตัวเอง ซึ่งเป็นไปได้หลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ สิ่ง แสดงว่าเนี่ยสิ่งที่คุณเจอสิ่งที่คุณเป็นอยู่เนี่ย มันดีแล้ว มันสุดยอด ถึงใครที่บอกว่าเฮ้ย ตอนนี้ยังไม่เห็นวี่แววเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น กล้องสัตว์ใหม่เนาะ <laughs> แล้วก็บอกได้เลยว่าใครที่ทำพลังงานดีแล้วอะโชคดี เนี่ยอาจจะเปลี่ยนพลิกผันกระทันหันปลายปีอะต้นปีก็คือ จึ้งอะชีวิตดี ชีวิตมีความสุข แต่ถ้าเกิดใครยังอยู่ในพลังงานเศร้าหม่นหมอง ให้รีบเปลี่ยนนะ เพราะว่าดูดิ เขามาเฉลิมฉลองบอกขนาดนี้แล้ว ชีวิตคุณมันจะสุขสันต์นะ ไพ่บอกมาอย่างนี้แล้วก็ เนี่ยเรื่องดีๆอ่ะก็เชื่อและรับไปหมายถึงว่า เวลาเราฟังเนาะที่นะเรื่องไม่ดีก็ไม่ต้องไปรับ เรื่องดีๆรับเอาไว้ แล้วไปฟังแบบเช่น happy หรือว่าหลายๆคนแบบอาจจะมีวันที่ไพ่มันออกมาดีไม่ดีบ้าง รับแต่สิ่งที่ดีเท่านั้นเนาะ ปีใหม่แล้ว เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ได้แล้ว รับแต่สิ่งที่ดี เรื่องอะไรที่ผ่านเข้ามาในปีนี้ปล่อยไปซะ จะมีผู้คน รายล้อมมากมาย เข้าหาคุณมาเฉลิมฉลองร่วมยินดีหรือแบบมีการสังสรรค์แล้วก็ได้อยู่เป็นความสุขกับตัวเอง และจะได้รับอะไรที่ใหญ่ขึ้น ไม่ว่าโชคด้านไหนหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นความมั่นคงที่มันใหญ่ขึ้น งานเงินความรักเป็นไปได้หมดนะ จะมันได้ fulfill หัวใจ ในหัวใจมันจะเต็มเปี่ยมไปด้วยแบบความรักสนุกสนาน วันนี้ขอพูดย้ำอีกรอบนะ แต่ว่าสโลแกนเดิมแฮปปี้เคยบอกว่าอะไร คิดดีทำดีแล้วก็พูดดีไว้ ชีวิตนี้เพิ่มอีก อย่าเบียดเบียนคนอื่น และที่สำคัญที่สุดอะไร อย่าเบียดเบียนตัวของเราเอง เราจะต้องทำให้ตัวเองมีความสุข โดยอยู่ในหลักไม่เบียดเบียนใคร ฟังมันอาจจะดูสับสนลองไปนำปฏิบัติดูดิครับ ปฏิบัติจริงๆ และใจจะเริ่มร่มเย็นเป็นสุข คุณจะมองโลกนี้สวยงามมากขึ้น มีแรงสู้ในชีวิตมากขึ้น ขอให้ทุกคนอยู่ในพลังงานดีและสิ่งต่างๆกำลังจะเข้ามาแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ